มาดูช็อตไหลนอกของเกมดอกไม้ไฟนะมั่งครับผม เออ เกมนี้ชื่อเกมว่า Wi-Fi Work นะสำหรับใครที่ยังไม่เคยเล่นเกมนี้อยู่ค่าย พี จี นะครับผม เป็นเกมอีกหนึ่งเกมที่เป็นเกมที่คนลืมนะ เพราะว่าเกมมันเนี่ยฟีเจอร์มันค่อนข้างจะก่ำนะครับผม แล้วก็จ่ายไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะ แต่สามารถเล่นได้ครับ เล่นได้สนุกสนุกได้อยู่นะ แล้วก็รางวัลเข้ามาเนี่ย คือ คือถ้าเทียบจริงๆแล้วอ่ะไหลนอกมันจ่ายได้ไม่ค่อยดีเท่าที่ควรนะ แต่ถ้าโบนัสมันแตกทีนึงเนี่ยคือบึ้มบ้ามเหมือนกันครับ เออเป็นอีกหนึ่งเกมที่คนไม่ค่อยนิยมเล่นกันนะ แต่วันนี้เราลองมาเล่นให้ดูครับผมสำหรับวันนี้เราเล่นอยู่ในเว็บจินดาห้าห้าครับผมสมาชิกใหม่รับโบนัส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมสำหรับสมาชิกใหม่เท่านั้นนะฝาก ยี่สิบ รับ หนึ่งร้อยยี่สิบ ครับผมโอ้โหมีโปรโมชั่นฝากฉ่ำรับทรัพย์นะครับผมต้อนรับวันสงกรานต์นะฝาก หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า รับ สองร้อยห้าสิบ ครับสำหรับฝาก สามร้อยเก้าสิบเก้า รับ สี่ร้อยห้าสิบ ครับผมทุกๆยอดฝากนะรับโบนัสเพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ครับมี cashback เกมสล็อตให้ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับสายยิงปลามีให้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเออชวนเพื่อนเล่นรับเงินสดทันที ห้า บาทนะครับแต่ของดีอยู่ตรงนี้ครับผมรับยอดเสียเพื่อน สองเปอร์เซ็นต์ นะครับหมุนกงล้อลุ้นรับทองคำมูลค่า หนึ่ง บาทครับผมสำหรับใครที่สนใจลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยครับไป ไป ดอกนี้มายังไง เมกะไปดีเมกะไปดีสามร้อยห้าสิบเอ็ดอ้าวจบแล้ว <laughs> ดอกนี้ได้มาห้าร้อยยี่สิบเอ็ดบาทครับผม โอเค ดูจากทรงแล้วมันมันเกมนี้มันเข้ายากเพราะฉะนั้นผมจะโชว์แค่ช็อตเล็กๆแล้วกันนะใครที่อยากลองเล่นก็ไปลองเล่นกันดูได้ครับผมก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันครับไว้เจอกันใหม่เกมหน้าครับบ๊ายบาย